โรคหนังแข็งเกี่ยวอะไรกับบุหรี่ ทำไมต้องหยุดบุหรี่ด้วย บุหรี่เองไม่ได้ทำให้เกิดโรคหนังแข็ง แต่บุหรี่ทำให้โรคหนังแข็งแย่ลงได้นะ แล้วมันทำให้แย่ลงได้ยังไงกันล่ะเนี่ย อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่า บุหรี่มีแต่โทษกับร่างกาย โดยเฉพาะกับปอด ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ว บุหรี่ไม่ได้มีผลแค่กับปอดเท่านั้นนะ แต่โทษต่อร่างกายที่เห็นผลเร็วกว่าโทษของปอดก็คือ มีผลกับเส้นเลือด แน่นอนว่าเส้นเลือดมันมีทั่วร่างกายเลยนะ ก็แสดงว่าบุหรี่มันมีผลต่อทั้งร่างกายเลยทีเดียว เส้นเลือดของคนที่สูบบุหรี่จะแข็งและไม่ยืดหยุ่น ถ้าเทียบไปแล้วก็จะคล้ายๆกับสายยางที่โดนแดดมานานๆ มันจะแข็งขึ้นและม้วนเก็บยาก เพราะไม่ยืดหยุ่น ถ้าเส้นเลือดแข็งมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คงจะคล้ายๆกับท่อเหล็กที่มีสนิมเกาะ สนิมที่ว่านี้เทียบเท่ากับหินปูนที่มันเกาะตามขอบด้านในของเส้นเลือด ถ้าสนิมเกาะเข้ามากๆ ท่อมันก็จะตีบเล็กลง เวลาเราเปิดน้ำจะทำให้น้ำไหลผ่านยาก เหมือนมีอะไรไปอุดท่อ ก็เหมือนกับเส้นเลือดของคนที่สูบบุหรี่ เส้นเลือดจะแข็งขึ้นและตีบเล็กลง เลือดไหลผ่านเส้นเลือดไม่ดี อุดตันง่าย ยิ่งสูบมากและสูบนาน ก็จะยิ่งทำให้เส้นเลือดแข็งมากขึ้น จะเห็นผลชัดๆก็คือ ทำให้เลือดไปเลี้ยงปลายนิ้วไม่พอ นิ้วเป็นแผลง่าย ในคนที่มีแผลอยู่แล้ว แผลยิ่งหายยากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดเส้นเล็กๆที่ปลายนิ้ว หรือเส้นเลือดใหญ่ๆในอวัยวะภายใน ที่หัวใจหรือที่สมอง ก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นหยุดบุหรี่กันเถอะ เพื่อเส้นเลือดของเรา เพื่อหัวใจและสมองของเราจะได้แข็งแรง มีเลือดไหลเวียนสะดวกไปนานๆ แล้วรอติดตามคลิปเกี่ยวกับโรคหนังแข็งกันอีกนะคะ